สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์แล้วก็จะมาพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามแนวทางเลขของพ่อหลองด้วยครับผมครับ คลิปนี้ครับ เป็นเลขของพ่อหลองที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยครับเลขตั้งหลักแล้วก็ เลขเด่นหรือว่าเลขที่พอมักพอชอบเนาะพี่น้องครับผม จังใดก็ไปรับชมรับฟังนำกันมีพี่น้อง เอฟ ซี และท่านก็ รอคอยอยู่ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของพ่อหลอง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อหลองกันเลยครับ พ่อครับ ลูกลูกน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อ เป็นยังไงเนาะสบายดีบ่ครับผม
อยู่ที่ละหาเงินหาคำที่แหละก็ได้ครับ
ครับพ่อ มื้อนี้ไปแล่นรถอยู่บ่ครับ
ไปอยู่
ครับ โอ้ อันถือเลขบ่น้อบ่หั่นน่ะ
โอ้ก็ถือแต่ก็
โอ้ยเสียดายเด้ บ่ได้ไปตามพ่อเลขหวยบ่หั่นตัวใดพ่อ
เมื่อจะถือหลายอยู่ถือเจ็ดหนึ่งก็เด้อ
ถือเจ็ดหนึ่ง
ถือเจ็ด
เลขมาตัวเก่าอีกแล้วเนาะพ่อ
ถือเจ็ดหนึ่งก็ศูนย์หก
เจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หก ครับ
ครับ
เอางวดนี้มาแล้วเด้อบาทนี้ลูกก็มาตามแล้วบาด มาตามแนวทางพ่อหลองแล้วครับ
เข้าซื้อเลยชุดไม่รอด
บ่บ่เฮ็ดคือเก่าบ่พ่อ
ครับครับครับ
เอาเอาจังใดก็ได้พ่อว่าแตะถือ
เขาตั้งแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามไปอย่างที่หาหัวไปใส่ซื้อได้รอด
เดี๋ยวเด้อพ่อ แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม
ที่หาหัวไปตั้งแต่สี่ห้าหกเจ็ดแล้วใส่
สี่ห้าหกเจ็ดไว้ทั้งไต่ครับผม
ครับครับครับ
งวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ก็
วันนี้พ่อเรียกวันนี้วันนี้
อันนี้ครับ
ที่เขาละ
พ่อว่ายังเกาะ
วันนี้พ่อเรียกไปแล้วคือเขาละ
ปล่อยเลข
ผมก็ขอไปเขียนแต่เขาแล้ว
โอ้ยลูกบ่ค่อยได้ยินนะพ่อโทษได้หลายเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี อันสัญญาณบ่ค่อยดี งวดงวดนี้เลขอัน เลขพอจับไว้นี่มีตัวใดแน่ครับผม
นี่เลขเก้าเขาเลขแปดแล้วเลขคนนึงเลขมันวิ่งหกกับเจ็ด
ครับผม
คนนึงหกกับเจ็ดแต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็ศูนย์หกแล้ว
ครับ งวดนี้
มาที่แปด
ครับ
มาที่แปดครับเก้ารอด
แปดกับเก้า
ครับ
จับ จับใส่หยังเนาะพ่อ
ถ้าเจ็ด ถ้าแปดมาคือแปดที่ที่แปดรอด
แปดสี่สี่แปด
แปดสามสามแปดรอด
แปดสามสามแปด
ท่านโตมาที่โตฮะ โตที่โม่ฮะ
เก้าสี่เก้าห้าครับผม
ครับครับครับต้องที่โตฮะเจ้าก็เล่นกันเรื่องไม่ได้พวก
เก้า <laughs> ในอำเภอเป็นสื่อว่าไหนแล้วครับผม ตัวไหนครับพ่อ
โตหาเจ้า
โอ้เก้าห้า เลขดังตลอด
โตหา
ครับ อันแล้วเลขที่ว่าพ่ออัน อันตั้งเลขบ่บ่เห็นหรอบ่ครับผม
เจ็ดตัวเฮ็ดเจ็ด มันตั้งวันนี้ ทั้งทั้งมัน เจ็ดศูนย์
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเรียกก็ได้เริ่มแล้ว
ครับพ่อได้ครับผม
ครับครับ
เอาลูกถาแป๊บหนึ่ง ครับ งวดนี้พ่อให้ เล่น เลขอ่าติดแปดกับเก้าเด้อครับผม ซื้อให้ติดแปดกับเก้าไว้ครับผม แปดกับเก้าครับ มื้อนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ วันที่ยี่สิบหกเด้อครับผม เก่ามาเชียร์ก็จะไปลงคลิปนี่วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับพี่น้องครับผม ครับมาตามแนวทางพ่อหลองให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พ่อก็ตั้งเลขไว้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามไว้ทั้งเทิงแล้วก็เอาสี่ห้าหกเจ็ดอยู่ข้างล่างครับผม เพราะว่าให้ซื้อเลขติดแปดกับเก้า ครับครับผม
ครับ
อัน อันเลขตั้งหลักพรแบบเก้าครับผมบัดนี้
กดชิมแล้ว
อันนี้ครับผม
กดชิมแล้วแล้วชุดไม้เอาเจ้าไม้วัน
อ๋ออันอันอันเก่าบ่เอาแล้ว
ครับ
อ๋อ ที่ว่าเจ็ดศูนย์ยังพอพอไปเบิ่งหันเอาทีมแล้วบ่ครับ
แล้ววันวันนี้ก็คือเก่าแล้ว
ครับ
เขาตั้งว่าคือเก่าแล้วเรื่องทั้งใต้ที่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 หาหกที่ที่เลขเก้าเขาเรียกแปด
อ๋อครับผม เอาสูตรนี้เด้อครับพี่น้องเอา แปดกับเก้าตั้งไว้แล้วก็สี่ห้าหก จับใส่ครับผม ครับ สี่ห้าหกเจ็ดหมดเลยครับผม
ห้าหกเจ็ดเจ็ด
แต่ว่าเลขเลขตอนนี้พ่อซื้อไว้ตัวใดแน่นะครับผม
สี่เก้าห้า
ซื้อเก้า
เก้าห้าห้าเก้าเก้าสี่สี่เก้า
เก้าห้าเก้า
แปดนะ
สี่
เออแปดสี่สี่แปด
ครับผม
ที่ไว้นะ
อ๋อครับ
สี่เก้า สี่ ที่เลขเก้านะเลขสี่ครับ
เลข
อันเรื่องละ เรื่องละเลขก็มีพอออก อันเลขศูนย์มาเลขติดสี่ศูนย์
ถ้าศูนย์มาจะติดสี่ศูนย์ครับผม
ครับ
ถ้าศูนย์มาจะติดสี่ศูนย์ครับผม
ครับ
พอให้ซื้อใส่แปดกับเก้าเด้อครับพี่น้องงวดนี้ งวดว่างหันเลขอ่ามันออกคู่คู่เนาะพ่อเนาะศูนย์หก
ครับ
กับข้างล่างขี้ขี้งวดนี้มีแนวโน้มไปจังไดครับผม ถ่ายมัน
เนี่ย มันเห็ดชุดใหม่เรียกผมเห็ดชุดใหม่
ครับ
สมมติว่าเนี่ย เลขมันออกเลขศูนย์เจ็ดมันว่า
ครับ
เจ็ดแปดเก้าน่ะเลขตัวออกแล้ว โอ้หนึ่งสองสามเนี่ยชื่อใช้เยอะเลขเขาออกหนึ่งเจ็ดแล้ว
อ๋องวดว่างหัน
เนี่ย ครับ
แต่งวดนี้ก็ที่พ่อบอกนี่บ่ครับ แปดเก้าเอาสี่ห้าหกเจ็ดซื้อใส่นี่บ่ครับ
ครับครับ
อืมนี่แหละครับพี่น้องเนาะตั้งเลขแบบใหม่เด้อครับผม ครับ เป็นแนวทางเบิ่ง เอากินข้าวแลง อันไปแล้วครับผม
ว่าให้กินยาจังเลยก็
โอ้ กินเด็กอยู่นี่พ่อมื้อนี้
ยังบ่ได้เป็นนะ
ครับอ๋อ <laughs> เก่งเลขอยู่พอดีลูกโทรมาครับ อัน ซื้อเลขไว้ซ้ำนี่ติครับพ่อเก้าห้า
ไม่
ห้าเก้าเก้าสี่สี่เก้าแปดสี่สี่แปดครับ เอาจังใดก็
แปดสี่แปดสามแปดก็แปดสามสามแปด
ครับสามแปด แปดสามสามแปดอีกตัวหนึ่ง
มันเด็กไม่สี่สี่ก็
ครับ นี่แหละครับผม ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องอันสูตรตั้งหลักอันกัดแบบเก้าพอว่าเห็ดเลยเด้อครับผม ครับ ใช้สูตรนี้ง่ายๆครับพี่น้องเนาะจับเลข อ่าใส่กันเลยครับ
นะครับวันนี้คือโตนะ
ครับถือคือเก่าเด้อครับพี่น้องถือคือเก่าครับผม เลขที่
นักแข่งครับโตมากถึงต้นเรื่องวัน
ครับ ถ้าแปดกับเก้ามาจังได้ก็ถือคือเก่าครับพี่น้องเนาะสื่อใส่สี่หาหกเจ็ดครับ เอา จังได้ลูกอะอ่าอวยพรให้พรสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม ครับจังได้ก็ ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพ่อ เอาลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้ล่ะครับผม ครับขอบพระคุณพ่อหลองครับผม สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อหลองตั้งเลขแบบไม่เด้อครับพี่น้องครับ สัญญาณหรือว่าเสียงอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าตัวเลขอะ พอจะได้ยินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขตั้งหลักของพอ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแถวบนครับ แล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดนี่ เป็นตัวประกบเด้อครับผม ครับ นี่ก็เป็นแนวทางพ่อหลอง แต่ว่าพอ ซื้อเลขไว้ครับเมื่อกี้ก็มาแช่ถามว่าพอซื้อไว้ตัวใดก็มี อ่าซื้อเลขให้ติดแปดกับเก้าครับผมครับเอาสี่ ห้าแล้วก็สามจับใส่เนาะพี่น้องเนาะก็มี แปดสี่สี่แปดแปดสามสามแปดเก้าห้า ห้าเก้าเก้าสี่สี่เก้านะครับผมประมาณนี้ แล้วพอก็มี แนวทางอีกคือว่าถ้าศูนย์มาจะเป็นสี่ศูนย์ครับผมครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอคอยเลขของพ่อหลอง แต่ว่าเลขตั้งหลักที่พอเคยเฮ็ดพอบ่ได้เฮ็ดเด้อครับผมพอให้ใส่สูตรนี้เลยครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ